ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ถ่ายคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ แต่ผ่านไปแล้วค่ะ รอบนี้เป็นรอบโยนพิเศษค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะได้หยิบยกให้ท่าน พี่น้องได้ดูได้ชมนะคะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทไม่ขายขายอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะมันเหมือนไฟไม่ค่อยสว่าง อ่าอ่าคุณแม่เปิดไฟ ค่ะราคาอยู่ที่ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะหกร้อย แปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นราคารอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะทักเข้ามาได้ค่ะคุณแม่บวรลักษณ์ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะรอบยนต์พิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายพญานาคนะคะ พญานาคแบบโบราณค่ะ ลายโบราณลายเก่าลายโบราณค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ขอขยับกล้องนิดนึง ค่ะผืนนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายโฮนค่ะโฮนประยุกต์ค่ะโฮนสวยค่ะ โฮนสมัยเก่าสมัยโบราณนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นลายโฮนนะคะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะรอบพิเศษโอกาสดีนาทีทองค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ให้ความสะดวกทางไลน์ค่ะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่คุณทักมาเลยนะคะ ค่ะทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีทุกท่านนะคะที่เข้าชมค่ะ ค่ะในราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ผืนนี้ก็หกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะผืนไม่แคบนะคะ เม็ดแปดสิบเก้าสิบนี่ถือว่าไม่แคบนะคะเม็ดเก้าสิบแล้วค่ะ ค่ะเป็นรอบโอกาสดีนาทีทองรอบยนต์พิเศษค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายโฮนนะคะ ค่ะประจำจังหวัดสุรินทร์เป็นผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยค่ะ เป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะไปตัดชุดยาวเหมือนคุณแม่ก็ได้นะคะ แต่ใช้สองผืนประกบกันนะคะผืนละหกร้อยบาทนี่ก็ดีกว่าไปซื้อเขา ชุดละสี่ห้าพันนะคะ ค่ะลายโฮนนี่ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ นิ่มทุกผืนค่ะสวยทุกผืนนะคะ ค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นลายต้นข้าวค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะนิ่มค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เงินหกร้อยบาทใช้ทนใช้นานนะคะซื้อผ้าไหมมือสองนะคะสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะในราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะนี่ก็ลายโฮนนะคะสวยค่ะ นิ่มค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะผ้ามือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะเป็นรอบนี้รอบโยนพิเศษค่ะโอกาสดีนาทีทองนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะในราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็น ผ้าของเก่าของโบราณคนเก่าคนโบราณส่วนมากจะชอบโทนสีออกแบบนี้นะคะ ค่ะโทนสีผ้าออกทึบๆค่ะ แล้วท่านก็ใส่กับพวกเสื้อขาวค่ะใส่ดูดีนะคะสวยนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ
โยนอีกแล้วแม่
ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะรอบพิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะเป็นราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนิ่มค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะนิ่มนะคะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะให้ความสะดวกทางไลน์ค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่ลืมเอามาใส่ในกองเดียวกันเมื่อเช้านี้ค่ะ ค่ะคัดแล้วก็ลืมหยิบออกมาค่ะไม่มีหมายเลขนะคะแต่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับตอบลูกค้าทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะต่อคลิปกันเลยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหมายเลขสิบเจ็ดห้าร้อยบาทนะคะ เอาไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยตัดกางเกงก็งามนะคะเป็นผ้าพรมลายพรมค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยนะคะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยนะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยไอห้าร้อยบาทค่ะคลิปนี้นะคะต่อกันเลยค่ะกับคลิปราคาหกร้อยกับราคาห้าร้อยเป็นรอบโยนพิเศษ ค่ะคุณยายต่อกันเลยนะคะคลิปเดียวกันม้วนเดียวกันนะคะ ค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะทักหมายเลขมาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่จะติดหมายเลขไว้อยู่ทุกทุกผืนนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนห้าร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะเป็นรอบโยนพิเศษโอกาสดีนาทีทองนะคะ เอาไปตัดเสื้อชุดยาวเหมือนคุณยายใส่ก็ สวยนะคะเพราะว่าคุณยายชอบใส่พวกผ้าไหมมันนิ่มค่ะคุณยายไม่ ค่ะคุณยายจะไม่ตัดไอใส่ผ้าซับนะคะ ค่ะเพราะว่าชอบแบบเบาๆนิ่มๆค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหมายเลขสิบสี่นะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาท ค่ะคุณยายชอบใส่แบบนิ่มๆค่ะไม่ไม่ไม่เอา ไม่เอาอัดอัดอัดซับค่ะไม่เอาอัดผ้ากาวนะคะไม่ให้ลูกไม่ให้ค่าช่างเขาอัดให้ค่ะ ค่ะคุณแม่บอกชอบนิ่มๆค่ะ ค่ะนี่ก็ลายราชวัตรค่ะราคาหมายเลขสี่นะคะราคาห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะลายราชวัตรนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ให้ความสะดวกทางไลน์ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่ชม ช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะช่องของคุณแม่เป็นชมคุณแม่ดูคุณแม่ดูทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะลูกค้าทุกท่าน เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ให้ดูคุณแม่ทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะเป็นลายโฮนแล้วก็มีเชิงตีนอีกนะคะ คนเก่าคนโบราณจะชอบใส่ผ้ามีตีนนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายโฮนนะคะโฮนเล็กๆค่ะ ค่ะลายโฮนเล็กๆนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะชอบผืนไหนมากผืนไหนค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ สวยทนสวยนานค่ะเงินห้าร้อยบาทสวยทนสวยนานนะคะซื้อผ้าไหมมือสอง ราคาห้าร้อยบาทนี่ค่ะสวยทนสวยนานค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยนะคะห้าร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะเป็นลายไอหางกระรอกนะคะ ผืนใหญ่ด้วยค่ะผืนใหญ่มากค่ะ สองเมตรกว่าๆแล้วมั้งผืนนี้ค่ะมันผืนใหญ่ค่ะ ค่ะเป็นหางกระรอกห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะห้าร้อยบาทนี่ค่ะหางกระรอกนี่ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเป็นรอบโยนพิเศษโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะรอบห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นหางกระรอกค่ะ เอาไปตัดกางเกงนะคะสวยงามมากค่ะกางเกงขาตรงค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนตัวนี้หยาดฝนค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะหยาดฝนนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ นิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะหยาดฝนค่ะสวยค่ะ ตัดเสื้อก็สวยตัดกางเกงก็งามตัดกระโปรงก็โอเคนะคะตัดชุดแสกก็สวยงามมากค่ะ ค่ะแล้วแต่ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านแล้วแต่จะ เอาไปแปรรูปนะคะผ้ามือสองนะคะทำได้ทุกอย่างนะคะ ค่ะตัดกางเกงแมวก็สวยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ รอบโยนพิเศษค่ะโอกาสดีนาทีทองนะคะห้าร้อยบาทผ้าห้าร้อยบาทนี่สวยงามมากค่ะ ค่ะรุ่นพิเศษนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ โอกาสดีนาทีทองนะคะห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ ผ้าห้าร้อยบาทนี้สวยงามมากค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท สวยทนสวยนานนะคะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะนี่ค่ะ ค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ นิ่มทุกผืนค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยค่ะ ผ้าไหมมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ในราคาห้าร้อยบาทรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ